วัลสุดท้ายนั่นก็คือรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งและรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งดังนั้นตอนนี้เนี่ยนะคะขออนุญาตนิดนึง ตอนนี้ อิฟอยากจะสร้างความตื่นเต้นเล็กน้อยโดยการที่ประกาศ2รายชื่อนั้นเนาะแล้วมายืนกลางเวทีพร้อมกับการจับมือเหมือนนางงามและลุ้นไปพร้อมกันดีไหมคะคุณแม่ ดีนะดีนะคะงั้นสำหรับเด็กๆคะ เด็กๆคะคราวนี้ถ้าพี่ประกาศชื่อใครนะคะเดินออกมาหน้าเวทีนะคะเพื่อลุ้นรางวัลที่1กับรางวัลที่2นะคะโอเคถ้าโอเคชูมือโอเค โอเค และสำหรับรายชื่อแรกอันนี้ยังไม่ใช่ที่1นะแค่ประกาศออกมานะรายชื่อแรกนั่นก็คือน้อง Aunda ค่ะ อันดาขึ้นมาด้านหน้าลูก ยังนะยังไม่ได้ที่หนึ่งนะยังไม่ได้ที่หนึ่งนะ และสำหรับรายชื่อต่อไป นั่นก็คือน้อง ปลายฟ้าค่ะ ปลายฟ้า คุณแม่น้องปลาทูมีสะดุ้งไหมคะ อ่ะโอเคสองคนนี้นะคะจับมือค่ะจับมือกันเหมือนนางงามนะคะ นางงามไหมคะ นางงามนะคะในธีมผีน้อยน่ารักนะคะ และสำหรับรายชื่อ ต่อไปนี้ ที่จะประกาศ นั่นก็คือ รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง ปิดไว้ก่อนเดี๋ยวคุณผู้ปกครองเห็น เงา รางวัลชนะเลิศ อันดับหนึ่งจะได้รับทุนการศึกษามูลค่า 3,500 บาท พร้อมถ้วยรางวัลและสายสะพาย รายชื่อนั้น ได้แก่ และรายชื่อที่จะได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ น้อง มองข้างหน้าลูกมองข้างหน้าก่อนมองหน้ากันมองหน้ากัน ได้แก่น้อง น้อง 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 และรายชื่อนั้นนั่นก็คือน้อง Aunda ไงคะดีใจไหมคะ อ่ะเดี๋ยวพี่ประกาศอีกรอบนึงนะเดี๋ยวเราเตรียมถ้าพี่ประกาศน้องอันดาปุ๊บหนูเย้อย่างนี้เลยนะลูกนะโอเคนะ และรายชื่อนั้นได้แก่น้องอันดา โอเค น้องอันดานะคะรับรางวัลชนะเลิศนะคะส่วนน้องปลายฟ้าเดี๋ยวเตรียมต่อคิวรับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ค่ะ น้องปลายฟ้ายืนรอแป๊บหนึ่งนะคะลูก ได้รับทั้งสายสะพายนะคะถ้วยรางวัลพร้อมกับเงินรางวัลค่ะ และนี่ก็คือรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะ น้องอันดาค่ะ